ครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ แล้วก็ข้อ สาม ค่ะ เป็นหน่วยงานในพื้นที่ภายในจังหวัดและการประชาสัมพันธ์ภายในจังหวัดนะคะ ก็ตามตามขึ้นสไลด์
อืม
ค่ะ มีเวลาเพิ่ม
เป็น ท่าน นายกองเอกชัยภักดิ์นะครับ ประเด็นก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในทุกพื้นที่นะครับ จากที่เรา พูดคุยกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือ ในเรื่องของ ที่ท่านได้กรุณาแนะนำก็คือในเรื่องของ ธงชาติซีเกมนั่นก็คือ
ตกลงจะมีจัดแน่ๆไหมที่นี่นะครับเขาเขาเขาเป็นห่วงใช่ไหมผมก็เลยบอกว่างั้นให้การกีฬาเขาจัดเวลาแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปดู
สนามกีฬาจิรนคร อำเภอหาดใหญ่นะคะ แล้วก็กีฬาวูซู ศูนย์หน้าศูนย์ประชุมขอรับงบประมาณจากจังหวัดค่ะ ก็เป็นงบประมาณ ห้าล้านบาทนะคะ
อบรม volunteer ที่จะมาช่วยในงาน ซึ่งตอนนี้ได้กับผู้ผู้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วกำลังเตรียมกำลังกำลังกระบวนการร่างหลักสูตร
จุดรับรองครับ เชิญต่อครับ ว่าเวลาพูดใกล้ๆ
เมืองสงขลา มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ แล้วก็ฟุตบอล สนามกีฬาดินสแที่พักอย่างเป็นทางการนะคะ ในการแข่งขันค่ะ จะเป็นก็จะมีโรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลค่ะ สำหรับเป็นที่พักของ สามจุดสาม นะคะ เป็นโครงการประชาสัมพันธ์และรณรงค์การเป็นเจ้าภาพ จุดห้าทับวสามห้าสามแปด ลงวันที่ สิบสาม
ก็คงจะต้องเริ่ม สองก็คือเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญก็คืออำเภอหาด
รับจ้างนะครับได้ออกแบบว่าจะมีการนัดนัดบ่ายเนี่ย
ทำแผนแล้วก็ทำหนังสือมาแล้วก็ให้ท่านผู้ว่าลงนามเป็นคนลงนาม ท่านจะได้
นะ คือเขาขอผมมาเนี่ยไม่ให้เกินเลย อีกปีครึ่งหลังจากเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีซีเกมอีกแล้วที่มาเลเซียเขาไม่ไม่เอาเหมือนเราเพราะเขาทำ
แล้วก็มีรูปแบบไปนะครับ ทางท่านรองอำนวย
จุดห้าทับวสี่สี่สองแปด ลงวันที่ สิบหก มิถุนายน กีฬาฟุตบอล กีฬากาบัดดี้ และกีฬายูโด เป็นกีฬามวย กีฬาโรงแรมบุรีศรีภูค่ะ แล้วก็กีฬามวยค่ะ โรงยิมเนเซียม สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้นั้นนะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้
จะแนะนำยังไงนะเชิญครับ